สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ มากินซ้าหมากค้อด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ซ้าหมากค้อนะคะ วันนี้นะคะย่าอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนนะคะ วันนี้เพื่อนสงสัยไปหยอดน้ำกรดนะคะ ยังไม่มากินส้มตำเลยนะคะย่าหนิงก็กินซ้าหมากค้อรอเพื่อนนะคะนี่ค่ะ ก็จะซ้าหมากค้อรอเพื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะโอ้ยจะใส่น้ำตาลเดี๋ยว อะไรนี่ มาจากไหนเนาะ นี่ เดี๋ยวนะคะ ต้องมีรสน้ำตาลนะคะมะขอเปรี้ยวมากนะคะย่าก็ชอบ เปรี้ยวมากใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อยนะคะใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ไอ้นี่น้อยๆนะคะชูรสเราไม่ใส่มากหรอกค่ะน้อยๆนะคะแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยนะคะ ก็พริกก็ไม่ใส่เยอะนะคะไม่ชอบเผ็ดนะคะแค่นี้ก็พอนะคะพริกนะคะพริก ก็พริก คั่วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ จะใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำปลาร้าหรือใส่น้ำปลาเนาะเอาน้ำปลาร้าดีกว่านะคะจะได้เข้มข้นนะคะ ใส่น้ำปลาร้าก่อน โอ้ น่ากินจังเลยนะคะ ไม่มีเพื่อนกินเรากินคนเดียวนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล กลืนน้ำลายรอแล้วนะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ดูสิคะ ซ้อมมะค้อนะคะ เอาปลาร้าที่ไม่เป็นตัวนะคะมันจะก้างนะคะ นี่นะคะ โอ้น่ากินไหมเดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูสักลูกก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ รสไม่เปรี้ยวจัดค่ะพอดีเลยนะคะกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ โอ้โหอร่อยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะกินซ้าหมากค้อนะคะ กินคนเดียวจะหมดไหมเนาะนี่นะคะ ต้องหมดค่ะก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ วันนี้เพื่อนเขาไปหยอดน้ำกรดยังไม่มา แต่ก็จะรอตำส้มตำให้กับ เพื่อนกิน รอส้มตำกินกับเพื่อนนะคะ จะมีผักพายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวกินส้มตำกันอีกวันนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็กินซ้ามะค้อรอเพื่อนก่อนนะคะ แซ่บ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  อ้าว อ้าว <laughs> ค่ะ กินซ้ามะค้อนะคะ มาค่ะ กินซ้ามะค้อคนเดียวเลยวันนี้นะคะ ไม่มีเพื่อนกินด้วยเรานั่งกินซ้ามะค้ออยู่คนเดียวนะคะ เม็ดมันเราก็คายออกนะคะ ส้มส้มส้มมากๆเลย ค่ะ ว้าย ส้มจริงๆด้วย ต้องใส่น้ำปลาร้าเยอะๆแล้วล่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้ <laughs> น้ำลายไหลแน่เลยนะคะ นี่นี่นี่ <laughs> ว้าย เปรี้ยวอะไรจะขนาดนี้มะค้อเนาะ ส้มสุดๆเลยนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ สะใจดีนะคะ เปรี้ยวแบบสะใจมากเลย ส้มสุดๆเลย สุดยอดแห่งความเปรี้ยว โอ้โห คงมีคนอยากจะกินด้วยเราแล้วล่ะ <laughs> นี่ นี่คงมีคนอยากจะกินกับเราแล้วล่ะ รอบนี้นะคะ ซ้ามะค้ออร่อยอร่อยมากเลยนะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ย หมดไหมเนาะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไร อิ่มแล้ว มันเปรี้ยวเกินไปนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ พอ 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 ไป พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วค่ะ เปรี้ยวมากเลยนะคะ สะใจจริงๆ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เปรี้ยวมากเลยค่ะ